สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ เข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เรื่องมาตรากก วันนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ที่เราจะมาเรียนเรื่องมาตรากกกันแล้วนะคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่ามาตรากกคือคำที่มีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกด ใช่แล้วค่ะ มาตรากกคือคำที่มีกอไก่ ขอไข่ คอควาย และคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ของวันนี้นะคะ 1. เด็กๆจะเข้าใจลักษณะของคำที่อยู่ในมาตรากก 2. เด็กๆจะอ่านออกเสียงคำมาตรากกได้ และ 3. เด็กๆจะเห็นความสำคัญของการอ่านออกเสียงคำให้ถูกต้องและชัดเจนค่ะ เรามาอ่านสะกดคำในมาตรากกกันนะคะ คำที่ 1 ค่ะ คำว่าลาก เรามาอ่านสะกดพร้อมๆกันค่ะ ลอ อากอ ลาก อ่านว่า ลาก เด็กๆเห็นไหมคะว่าคำว่าลากมีกอไก่เป็นตัวสะกดกอไก่เป็นตัวสะกดในมาตรากก ดังนั้นคำว่าลากจึงเป็นคำที่อยู่ในมาตรากกค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าโรค เรามาสะกดพร้อมๆกันนะคะ รอ โอ คอ โรค อ่านว่า โรค คำว่าโรคมีคอควายเป็นตัวสะกด คอควายเป็นตัวสะกดในมาตรากก ดังนั้นคำว่าโรคจึงเป็นคำที่อยู่ในมาตรากกค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าสุนัข เรามาสะกดคำว่าสุนัขพร้อมๆกันค่ะนักเรียน สอ อุ สุ นอ อะ ขอ นัก อ่านว่า สุนัข สุนัขเป็นหนึ่งคำแต่ออกเสียงสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกออกเสียงว่าสุ สุไม่มีตัวสะกด ดังนั้นสุจะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกา แต่คำว่านักมีขอไข่เป็นตัวสะกด ขอไข่เป็นตัวสะกดในมาตรากก ดังนั้นขอไข่จะออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะคำว่านักจึงเป็นคำที่อยู่ในมาตรากกค่ะ ต่อไปเด็กๆมาอ่านสะกดคำ โดยคุณครูจะไม่เขียนคำอ่านของการสะกดคำไว้ให้แล้วนะคะ เรามาสะกดคำพร้อมๆกันค่ะ คำนี้อ่านว่ามุก สะกดคำว่ามุกค่ะ ม อุ ก มุก อ่านว่า มุก เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า ประมุข เด็กๆสะกดคำว่าประมุขพร้อมๆกันค่ะ ป ร อะ ประ ม อุ ขอ มุก อ่านว่า ประมุข คำว่ามุก สะกดด้วยขอไข่ ขอไข่เป็นตัวสะกดในมาตรากก ดังนั้นจึงออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าภาค เด็กๆสะกดคำว่าภาคพร้อมๆกับคุณครูค่ะ พอ อา คอ ภาค อ่านว่า ภาค ตอนเขียนเป็นคำอ่านพอสำเภาเราจะเขียนแทนด้วยพอพานนะคะและคำว่าภาคมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กๆใช่แล้วค่ะคำว่าภาคมีคอควายเป็นตัวสะกดคอควายเป็นตัวสะกดในมาตรากกดังนั้นตอนอ่านนะคะจึงออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าเมฆเด็กๆสะกดคำว่าเมฆพร้อมๆกันค่ะ ม เอ ค เมฆอ่านว่าเมฆคำว่าเมฆมีคอระฆังเป็นตัวสะกดและคอระฆังเป็นตัวสะกดในมาตรากกดังนั้นคอระฆังในคำว่าเมฆจึงออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ และคำต่อไปค่ะ ความสุขค่ะเรามาสะกดพร้อมๆกันเสียงดังๆเลยนะคะ คอ ว อาม ความส อุ ขอ สุขอ่านว่าความสุขคำว่าสุขสะกดด้วยขอไข่และขอไข่เป็นตัวสะกดในมาตรากกดังนั้นขอไข่จึงออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนั่นเองค่ะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการสะกดคำไปมากพอสมควรเลยนะคะเด็กๆการอ่านออกเสียงคำแต่ละคำจะต้องอ่านออกเสียงให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะแบบฝึกหัดวันนี้ให้เด็กๆฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันหน้า 57 ในหนังสือเรียนภาษาไทยนะคะ ใช้หนังสือเรียนภาษาไทยเล่มเดิมเลยนะคะเปิดไปที่หน้า 57 ค่ะ ในระหว่างนี้หากว่านักเรียนกำลังหาหนังสืออยู่ให้กดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะแล้วหาหนังสือเปิดหน้า 57 เลยค่ะ เมื่อเปิดมาแล้วนะคะวันนี้กิจกรรมที่เด็กๆจะต้องทำคือถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านคำในหน้านี้ส่งมาให้คุณครูฟังนะคะโดยวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเลือกอ่านเพียงแค่ 10 คำเท่านั้นค่ะ 10 คำที่นักเรียนอ่านได้นะคะเลือกมาได้เลยค่ะแต่เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำทั้ง 29 คำไปพร้อมๆกันก่อนนะคะเริ่มต้นจากคำที่ 1 ค่ะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะ น้ำพริก ซิกแซก แขกยาม ความสุข บุคคล ฝนตก ยกยอ บริจาค หยากไย่ ไข่มุก สุขสันต์ บันทึก ลึกลับ จับฉลาก มากมาย สายหมอก บอกเล่า เศร้าโศก โยกเยก เลขบวก หมวกผ้า พญานาค ภาคต้น ขนนก ปกคลุม ก้อนเมฆ เอกลักษณ์ ถักเสื้อ เชื้อโรค เยี่ยมมากค่ะเด็กๆ เด็กๆลองฝึกอ่านตามคุณครูดูนะคะ คำไหนที่นักเรียนยังอ่านไม่ค่อยได้ สามารถกดย้อนกลับไปฟังใหม่ได้นะคะ และหากว่าฝึกอ่านด้วยตนเอง แล้วอ่านไม่ได้ ให้นักเรียนเริ่มจากการสะกดคำก่อนนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆ อย่าลืมถ่ายวิดีโอการอ่านคำมาให้คุณครูฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ